ปีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ปรินิพพานไปแล้ว บัดนี้มหาเถระทั้งสองนั้น ท่านไม่รักษาศาสนา ท่านเอาศาสนาเหมือนรัตนะอันมีค่าโยนลงในปากเหวซะแล้ว อุ้มบุคคลคนเดียวเอาไว้ ท่านทิ้งศาสนา แต่ท่านเอาบุคคลเอาไว้ ผมจะไม่ขออยู่สังฆมณฑล ผมขอเข้าไปตายเอาดาบหน้าในป่าในดง ผมไม่อยากจะอยู่กับพวกอธรรมวาที ท่านทั้งหลายได้รู้ว่าบัดนี้ศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโยนลงไปในปากเหวแล้ว แต่ท่านผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาทรงแม่บทได้อุ้มท่านได้เอาบุคคลไว้ท่านไม่เอาศาสนาท่านผู้นั้นว่าอย่างนี้ก็คร่ำครวญไปเดินทางเข้าป่าเข้าดงคร่ำครวญไปใครท่านก็พูดอย่างนั้น แล้วก็มีไม่กลับมาอีกเลย ท่านก็คงจะไปตายในป่าจริงๆ ตลอดเวลา 20,000 ปีของอายุของพระสององค์นั้น ท่านก็มรณภาพตายไปตายไปแล้วเป็นยังไง ไม่ได้ประโยชน์เลยเห็นไหมอายุยืนๆนะไม่ได้ประโยชน์จากศาสนาเพราะประมาทไม่เหมือนพวกเราอายุเพียงไม่เกิน100 ปีได้มาบวช3 เดือนเนี่ยถ้าไม่ประมาทตั้งใจประพฤติปฏิบัติจริงๆ